แซ่บพี่น้องเอ้ย ลาบลายก็มีแซ่บเด้ ใส่มือเดียว เพราะว่ามีขากล้อง สมมุติขึ้นมาเป็นเป็นมือกล้องคือ ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาก็มีซ้ำนี้ละ ต้มปลาได้ ลาบเท่ามาพี่น้องกินข้าวแลง ช่วงกันมาเบ่งได้ นี่เป็นวันเป็นวันศีลวันพระ สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามนะครับส้มสบายดียามแรง แต่ตอนนี้ข้อยก็สิไปหาอยู่หากินอีแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเชื่อสุดเก้าอยู่ ว่าคอยสิไปหากินอีตอนแรง ว่าคอยก็ไม่ได้เอาเครื่องเป็นมาเอามาแต่ชุดเดียว เดี๋ยวคอยสิไปจ้อมกุ้งอยู่นองพนละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาเท่าพร้อม ว่าแม้ว่ามีเท่าอยู่เฮือพายหันเฮาก็เลยไป จ้อมกุ้งเอาเท่าพร้อม เดี๋ยวเฮาสิไปก่อนกับเสาแยะบ่แม่นเด้
สบายดี
ไป นี่อุปกรณ์เฮา นี่คือหมกปลาแดะเด้พี่น้องเอ้ยหมกปลาแดะไปเสิร์ชจิลุงนั่นละ ว่าจ้อมกุ้งก็หมกปลาแดะเสิร์ชเขาว่าถือเฮาก็เลยลองเบิ่งไปละ ย่างไป
เชื่อจะลุง
พู ไปพุ่นละพี่น้องเอ้ย
ลูกพวกพี่น้อง
ไปเฮาย่างไปนี่ก็ไกลเติบได้ บ่แม่นมีไปบ่บ่แม่นนะ แม่นไปตามหลังบ่ ไปย่าง
อืมปันแต่
ไป จะแยะชื่อถือสวิงพร้อมจะแยะจะไปซ่อนมาจะแยะ พี่น้องมาหอดนองละ อ้าวเพิ่มมาแซ่จิลุงไว้นี่ เดี๋ยวเราไปยามมันก่อนพี่น้องเอ้ยไปย่อมันก่อน จักเพิ่แซ่ไว้แต่เมื่อวานนี่เบิ่ง ยันน้องสาวแซ่ไว้แต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรามาย่อมันก่อนมันละถืออยู่บ่
โอ้ย
ไอ้เด้อเจ๋งมาแซ่จิลุงไว้นี่
พี่เลยนะ
มีแต่เท่าทั้งหมด ยับออกไอ้เลยยับออก
ช้อนก่อน
มีแต่เท่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมามัดปลาแดะซะนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันขึ้นเหม็นปลาแดะแล้วก็กุ้งกระทือ ต้นไม้ลงมั้ง
เอาจอมเด้อ เป็นของเจ้า
เฮาแซ่ไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮามายาม เดี๋ยวเฮาจังมาย่ออ้าตัวป่าไปเลยบอนนะพูนะ บอนใหญ่เฮมาค้างนี่เนาะ ถือเลยนี่ นั่น เท่าค่ะพี่น้องเอ้ยตุ้มๆอยู่ เดี๋ยวค่อยเอาเท่าได้ปลาก่อน เดี๋ยวเฮาไปย่อจิลุงก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาแช่ไว้แต่หึงแล้วล่ะ ลุ้นน้ำเดียวเด้อพี่น้องว่ามันละได้อยู่บ่ มีชื่อพี่น้องเอ้ย เดียว มันมีครับมันไม่มีชื่อบ่นะมาเอาเท่าก่อนพี่น้องเอ้ยน้องสาวพามาเอาเท่าก่อน เบิ่งว่าเพิ่นเอาแนวเลอเอาสวิงซ่อนเอาบ่ วิธีเอาเท่า ได้หลายแล้ว ยากอะเมื่อเลอะเอา เอาขึ้นมาก่อน ในบ้านละปัดบ่ เท่าเพิ่นเท่าไม่บ่ อืมก็ได้ปั้นหนึ่ง เอาเอ๊ะ ใช้ถุงกระยังเข้าไปเลย ได้ปั้นหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ลงไปเอาอีบาทที่สอง แถวเลิกเพิ่นมีบ่ มาลอยเฮ้อบ่ท้องมี เออบ่ท้องมีลอยเฮ้อ ลอยเบิ่งดู หลานชาย ลูกน้องสาว เป็นมา ปล่อยเฮ้อน้อยเป็นนะ <laughs> ไปชั้นนั้นล่ะ ถ้าไปบีไกลจักดีเฮ้อนะกะ ตีกงแรงตึมตึมล่ะ ยังเบาอยู่บ่
เอา กับป้าน้อย อืมกะทิ
ปลาน้อยปลาค่า เดือดเยอะ ได้สองปั้นพี่น้องเอ้ย พอดีปันเดียวคนละปั้นเอาจิลุงต่อพี่น้องเอ้ยเอาเท่าได้แล้วกะ มีคอยถือปลาเลอ โอ้เห็นผักแว่นงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮามาเก็บเอามือเสื้อแกงหน่อไม้ หลังจากเฮาอัน จอม จอมกุ้งเอาเท่าได้แล้วกะ เฮาก็มาเก็บผักแว่นต่อ เดี๋ยวเฮามือหาหน่อไม้แกง กินกับพี่น้องเอ้ย
แม่
นั่นก็ว่าข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อีพวกตำมะขาม
นี่แหละ
แซ่บเท่าใด
แซ่บกิน
แม่ เอ็ดเจ้าเอ็ดกับข้า แซ่บเท่าไหร่อันนี้เอาไปเอ็ดเถอะนะ
เอามากินแกงใหม่
ชอบปลานะ
บ่ได้ ปลาบ่ถือ ปลาบ่ถือกิลุง
แม่เอา เด้อเด้อคำน้อยๆเด้อ แซ่บอลี อืม กลับมาขายกับข้าว คนเหนียว
ปลาก็ใกล้ใกล้เดี๋ยวมันถึงจะลุง ฮ้อนก็ฮ้อน
ฮ้อนก็ฮ้อน
แดดก็แดด
แดดก็แดด
กับน้องสาวมาไล่อ่ะพี่น้องเอ้ย ตั้งแค่นั้นแล้วก็วิทย์มาแค่นี้ วิธีไล่ปลาพี่น้องเอ้ย ไล่ปลาเฮาจิลุง อ้าวอ้าวอ้าว ถือบ่ ถืออยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย
ไปปะน้ำต้น ปะปะเลย
ซ้อนเลยลากะ
แค่พูด
ผู้ไปแคมหันฟังผู้ อยู่แซ่ก้นนี่เด้อ นี่ปิ่งจับ
ได้
ดอกมาเม็ดแล้ว ฮั่นเป็นตะโมนเลยเนาะ บัดวิดอบัดทื่อเราไหลวิดป่าก้อนพี่น้องเอ้ย ถึงมือ เท่าเฮากับพ่อแล้วล่ะ พ่อลาบล่ะ ถือบ่ชะแยะ ชะแยะถือบ่ ฮะ มีถือ แม่นเจ้าช้อนมีเป็น เจ้าช้อนบ่เป็นแล้วนะ เทิงพี่ปาน คือมาลักเถอะน้อ ป่าเขาจักจิลุงล่ะ เบิ้งเยี่ยมมึงดูวันนี้ เยี่ยมก่อนพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง หาก็ได้ซ้ำนี้ เลาะเนยบ่วันนี้นะ น้องสาวเป็นไรเลาะเนยอีกก่อน เดี๋ยวเฮาสิเมื่อละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่ำละ คอยกะเมื่อวันเว้งพุ่นละ ให้มันมืดพี่น้องเอ้ย เนี่ยหิวคุพี่น้องเอ้ย คุเครื่องกิน เฮาก็มาฮอตเทงที่เรียบร้อยแล้วล่ะ บรรยากาศกะ บัดคืมบัดแดดพี่น้องเอ้ย คืมคือฝนจะตกนี่ละ โลโหลมหนาวก็ออกมาละพี่น้อง ลมก็แห้งแห้ง พี่น้อง ได้สำนี้ละป่าจิลุงเฮากะ ป่าที่เฮาจ้อมนี่พี่น้องเอ้ยเมื่อเซอลาบเท่าพี่น้องเอ้ย
เอาเจอหันจะเท่าแม่นะเด้อ
เท่าเฮากะ
น่าเอาเจอทุก
แบ่งเดียวกับแม่
ปลากด
อันนี้ก็คือเมื่อเซอแกงหน่อไม้ได้พี่น้องมากินกับแกงหน่อไม้นี่ ผักเวน อันนี้ก็ผักสิแงะหน้าพี่น้องเอ้ยเห็นมันงามเฮาก็เลยเก็บเอา เดี๋ยวเฮาเชื่อถุงก่อน ไม่ไว้กินกับแกงหน่อไม้
มือบัก
แงะหน้า
ลากเจอหันไหม
อันกูดิน
ปลาที่ถุงก่อน
ปลาจะ ปลาน้ำชาวไผ่ฮันเดอร์ ปลาเปิด
สาวไผ่ตึกป่า
ปลาเปิด
ปลาน้อย อ๋อ ไปได้ใช้รับเท่า
อืม ก็ว่ามันไม่เจอ
จงจงทำตู้นะทำได้ลายเจอเฮ้ยอยู่
แบบนี้ละ
ปลาปอปลา เอาไม่ปลานี่กันเนี่ย
เอาเท่านี้เสื้อใช่เลย
เราที่นี่อามาเจอนี่ก็ไม่ต้มเจอหรอกค่ะ
ไม่เมะไม่ปลาใหญ่
เอาเท่า เท่ากับแบ่งเดียวคนละปั้นกับแม่ ไปเฮากับเมื่อมันเร่งได้แบบนี้เลย
เมื่อพี่น้องเอ้ย
ไปมาพบพอสะฟองอยู่บ้านเร่งพนละพี่น้องไอ้บ้านนี้
ชัดเจนกัน
เอาเทินเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นนี่มาเต็มเครื่อง เสื้อลาบเท่าแล้วพี่น้อง นี่ผักเฮา แล้วก็มีมะโทเด้ โหสิไข่ หอมเป กะผักหอมป้อม ผักโบน้ำ เดี๋ยวเฮาสิซอยเสื้อลาบเท่าแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาเกมแรมที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหม้อต้มก่อนเพราะว่าเฮาค้างหม้อต้มไว้แล้วที่เรียบร้อยแล้วล่ะ เสิร์ฟปลาก่อนพี่น้องเอ้ย ปลาแม่นไป ดำอยู่ซี่เด้ ปลาเฮาตึกจิลุงเด้ จนตัวใหญ่ปลาแม่นไปดำพี่น้องเอ้ย เอ็ดมือเดียวเพราะว่าไม่มีขากล้องพี่น้องเอ้ย คุณขากล้องกับบ่ละม่อนมันเอาไปเสื้อมองแล้วก็บ่แม่น ข้อยก็เอ็ดกินอยู่เฮิรนผู้เดียวละ ซาได้น้อยนึง ละ พอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย ลาบหลายก็มีแซ่บได้ ใส่มือเดียว เพราะว่าไม่มีขากล้อง เอาสุกเลยพี่น้องเอ้ยเอาปรุงไปโละก่อนมันนี่ นี่เท่าเขาฟักแล้วที่เรียบร้อยแล้ว โละน้ำร้อนเลย สมุกขึ้นมาเป็นเป็นมือกองคือ อืมแต่น้ำพุ่นโอโตเลย ไหลได้ละ มาปรุงก่อนเสริมกินก่อน ใส่เกลือจังน้อยจะมันเค็ม ปลา ตัวใหญ่เฮาก็ใบได้ กุ้งนะปลาน้อยปลาปลาซิวเฮาอีใบเลยเทลง ผักเอาครบชุด อ่าตัว ข้าวโพด อืม แซ่บแซ่บ ตักละ ตักก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยของกินเฮาก็มีส่ำนี้ละ ต้มปลาได้ ลาบเทามาพี่น้องกินข้าวแลง น้ำเดียวแซ่บๆเด้อ นั่นสะแยะลงมือได้สะแยะได้ ลงมือแล้วบ่สะแยะแซ่บบ่ มาเด้อทุกคนข้าวแลงน้ำเดียว
มาเด้อ เอฟ ซี กินข้าว มาเด้อ เอฟ ซีกินข้าว
แม่จักไปสิเด้อ
อืม
กินก้อนหัวแม่นมันมัน
บอกว่าอาบน้ำ
ตัวพร้าวพี่น้องเอ้ย พร้าวที่ไป ช่วงกันมาเบ่งได้ นี่เป็นวันเป็นวันศีลวันพระ
ต้นข้าว
ร้อนเนาะ ร้อน
ข้าว
น้องโซนเฮาอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่ชาวแยะกับชาวมก
ถ้าห้องอยู่
เพราะว่าตอนนี้กาเฮากับพาวอยู่ได้ ก็เลยอิ่มไว้พี่น้องเอ้ย
ไป ไปเข้าตู้
พาวเฮาบ้านไป แต่งขันดอกไม้พี่น้องเอ้ย หลังจากคอยก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็กะสิได้ปิดคลิปก็ขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบพอได้ไหมคือเก้าขอขอบใจหลายเด้อ